สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดอดีตนักเตะกองหลังชาวฝรั่งเศสที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติและเป็นอดีตนักเตะคนหนึ่งที่ดีที่สุดของสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งอดีตนักเตะกองหลังคนนั้นคือ Eric Abidal Eric Abidal มีชื่อเต็มของเขาคือเอริกโซวีน อบิดัล Eric Abidal เกิดเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปีคริสตศักราช 1979 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 44 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ Eric Abidal มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 186 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศฝรั่งเศส จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Eric Abidal กันดีกว่านะครับ Eric Abidal รับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองหลังตัวกลางเป็นหลัก โดยอบิดัลเขาเป็นผู้เล่นกองหลังที่มีความเฉลียวฉลาดและมีเทคนิคที่หลากหลายในการเล่นเกมรับ ซึ่ง Eric Abidal เป็นผู้เล่นกองหลังที่มีความโดดเด่นและมีความสามารถในการอ่านเกม และเป็นผู้เล่นกองหลังตัวกลางที่สามารถเล่นเป็นผู้เล่นแบ็กซ้ายได้อีกด้วย โดยในช่วงที่อบิดัลเป็นผู้เล่นที่ท็อปฟอร์มในช่วงนั้นนะครับ เขายังมีความรวดเร็วและแข็งแกร่ง และเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคการกระจายตัวในการยืนตำแหน่งในพื้นที่เกมรับและเกมรุกได้ดี ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Eric Abidal ต่อนะครับ Eric Abidal เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 2000 ในช่วงอายุวัย 21 ปี โดย Eric Abidal เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรโมนาโก สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง Eric Abidal เขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรโมนาโกได้ 2 ฤดูกาล โดยลงเล่นให้กับโมนาโกได้ 26 นัดรวมทุกรายการ และหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช 2002 Eric Abidal เขาได้ย้ายจากสโมสรโมนาโกเข้าสู่สโมสรลีลล์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส โดยในช่วงแรกของ Eric Abidal กับลีลล์นะครับ เขาโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งในการก้าวเป็นผู้เล่นชุดตัวจริงของลีลล์ในช่วงเวลานั้น ซึ่ง Eric Abidal เขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรลีลล์ได้ 2 ฤดูกาล และลงเล่นให้กับลีลล์ได้ถึง 68 นัดรวมทุกรายการ โดยหลังจากจบฤดูกาล 2003-2004 อาบิดัลเขาได้มองหาความท้าทายใหม่ๆด้วยการย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช 2004 เอริค อบิดัลได้ย้ายจากสโมสรลิวเข้าสู่สโมสรลียง สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศฝรั่งเศสในช่วงเวลานั้น โดยในช่วงแรกของเอริค อบิดัลกับลียงนะครับ เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆลียง ซึ่งเขายังพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกได้ทันที ซึ่งเส้นทางการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพของอบิดัลเหมือนกำลังจะไปได้ดีนะครับ จุดเปลี่ยนของเขาได้เกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่ 2 เอริค อบิดัลเขาได้มีอาการบาดเจ็บรุนแรงในช่วงต้นฤดูกาล ซึ่งรุนแรงถึงขั้นต้องรักษาถึงเกือบครึ่งฤดูกาล ซึ่งหลังจากนั้นเขาได้ใช้เวลาในการฟื้นตัว และได้กลับมาในช่วงเกือบท้ายของฤดูกาล และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับ เขาก็ได้พาสโมสรคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันได้ทันที โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เอริค อาบิดัลลงรับใช้สโมสรลียงนะครับ เอริค อาบิดัลพาสโมสรลียงคว้าแชมป์อย่างลีกเอิงฝรั่งเศส แชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศฝรั่งเศสได้ถึง 3 ฤดูกาลติดต่อกัน และโทรฟี่เดย์แชมเปี้ยนแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศฝรั่งเศสอีก 1 รายการ ซึ่งเอริค อาบิดัลลงรับใช้ลีลล์ได้ 3 ฤดูกาล และลงรับใช้ถึง 106 นัดรวมทุกรายการ โดยหลังจากที่เอริค อาบิดัลได้พาสโมสรลีลล์ประสบความสำเร็จมากมายแล้วนะครับ อาบิดัลเขาได้มองหาความท้าทายใหม่ๆอีกครั้ง ซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช 2007 เอริค อาบิดัลได้ย้ายออกจากสโมสรลีลล์เข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน โดยในช่วงแรกของเอริค อาบิดัลกับบาร์เซโลนานะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่ง และได้กลายเป็นผู้เล่นที่อยู่ในชุดตัวจริงชุดหลักของสโมสรบาร์เซโลนาในช่วงเวลานั้นได้ทันที โดยในช่วงของฤดูกาลที่ 2 นะครับ เอริค อาบิดัลเขาสามารถปรับตัวเข้ากับลีกสเปน และสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลีกของประเทศสเปน และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ลีกระดับสูงสุดของทวีปยุโรปมาครอบครองได้ และซึ่งหลังจากนั้นนะครับ Eric Abidal เขาก็ได้พาสโมสรคว้าแชมป์มากมายในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Eric Abidal ลงรับใช้สโมสร Barcelona นะครับ Eric Abidal พาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปน แชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนได้ถึง 4 ฤดูกาล และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรป และโคปาเดลเรย์ถึง 2 รายการ ซึ่งเขายังพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาได้ถึง 3 รายการ และแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก และยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกอย่างละ 1 รายการ ซึ่งเขาพาสโมสรบาร์เซโลนากวดแชมป์รวมทุกรายการถึง 15 รายการในนามสโมสร โดยจุดเปลี่ยนของเขากับบาร์เซโลนานะครับ ได้เกิดขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 2011 Eric Abidal เขาได้มีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรง โดยอาบิดัลเขาได้ตรวจพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในตับ โดยเขาต้องได้รับเข้าการผ่าตัดโดยด่วนเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย และไม่สามารถลงรับใช้สโมสรในช่วงนั้นได้ ซึ่งปัญหาสุขภาพของเขาครั้งนี้นะครับ ได้สร้างความตื่นตระหนักของแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมของสโมสรบาร์เซโลนาอย่างมากมายในช่วงเวลานั้น โดยเขาใช้เวลาในการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายเกือบทั้งฤดูกาล และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เขาฟื้นฟูสุขภาพร่างกายกลับมาแล้วนะครับ อาบิดัลเขาก็ได้กลับมาลงรับใช้สโมสรได้ไม่นาน และได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยอาบิดัลเขาลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนาได้ถึง 6 ฤดูกาล และลงรับใช้ถึง 193 นัดรวมทุกรายการ โดยในปีคริสตศักราช 2013 เขาได้ย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาเข้าสู่สโมสรโมนาโก สโมสรแรกเดิมของเขาในช่วงต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ซึ่ง Eric Abidal เขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรโมนาโกได้ 1 ฤดูกาล โดยลงเล่นให้กับโมนาโกได้ถึง 29 นัดรวมทุกรายการ และได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในปีคริสตศักราช 2014 เขาได้ย้ายจากสโมสรโมนาโกเข้าสู่สโมสรโอลิมเปียกอส สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศกรีซ ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ลงรับใช้โอลิมเปียกอสนะครับ นั่นคือ การพาสโมสรโอลิมเปียกอสคว้าแชมป์ซุปเปอร์ลีกกรีซแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศกรีซได้1รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้ให้กับโอลิมเปียกอสได้1ฤดูกาลและได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลไปในท้ายที่สุดโดยเอริค อบีดัลเขาอยู่ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 15 ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง 445 นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของเอริค อบีดัลต่อนะครับ เอริค อบีดัลในนามทีมชาติ อบีดัลลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งอบีดัลเขาลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งอบีดัลเขาเปิดตัวในทีมชาติฝรั่งเศส ในปีค.ศ. 2004 โดยอบีดัลในนามทีมชาตินะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่ง และได้กลายเป็นนักเตะผู้เล่นชุดหลักอยู่ในช่วงหนึ่งของการลงรับใช้ทีมชาติ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ แต่อบีดัลไม่สามารถพาทีมชาติฝรั่งเศสเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เอริค อบีดัลลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ นั่นคือการพาทีมชาติฝรั่งเศสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของรายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีค.ศ. 2006 โดยเอริค อบีดัลลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสได้ถึง 10 ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง 67 นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งเอริค อบีดัลได้ประกาศยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 2013 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเอริค อบีดัลสุดยอดอดีตนักเตะกองหลังชาวฝรั่งเศสที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติ และเป็นอดีตนักเตะคนหนึ่งที่ดีที่สุดของสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ